เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet เหมือนเดิมนะครับ นานๆจะลงคลิปทีนะครับ2ปีลงคลิปเดียวสุดยอดมาก แล้ววันนี้อยู่ที่แม่น้ำ Netaline River นะครับที่นอร์ทแคโรไลนานะ วันนี้เราจะมาตกปลา alligator gar นะครับเป็นปลาบอสใช่ alligator ป่าวะ นั่นแหละเป็นปลาบอสของบ่อนี้นะครับ เงื่อนไขก็คือภารกิจมัน เดี๋ยวเรามาดูที่โหมดไม่ใช่โหมดดิ Choice Fish Monster นะครับแล้วก็เลือกบ่อนี้นะครับ ไหนวะ นี่นะครับ Netaline Skull Bass นะครับหัวปลานั่นแหละ แล้วก็เลือกภารกิจนะครับ <coughs> ทางขวามือสุดนะครับมันจะบอกว่าให้เรามาที่บ่อนี้ แล้วตกให้ได้ปลา American shad 5ตัวนะครับเราถึงจะได้ของรางวัลเป็นหัวปลา ก็หัวปลาเนี่ย American shad นี่แหละ เดี๋ยวไปดูจุดตกกัน ส่วนตัวผมตกตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับใช้เป็น กุ้งตกนะครับ กุ้งที่เขาใส่ส้มตำนั่นแหละ เลือกตกประมาณแถวๆนี้นะครับ ความสูงของ เขาเรียกอะไรสายเอ็น50 เซนนะครับ ความยาวของทุ่นอ่ะ50 เซน ใช้เบ็ดเบอร์2เบ็ดธรรมดาเบอร์2นะครับใช้กุ้งตก เรารับภารกิจมาแล้วมันก็จะขึ้นทางซ้ายมือนะครับตอนนี้ผมได้มาแล้ว3ตัวอีก2ตัวผมถึงจะได้เหยื่อหัวปลามา แล้วก็เอาปลาตัวที่ได้แหละไปสับเอาหัวมาแล้วก็ไปตก เอาบอสอีกทีนึง ประมาณนั้นนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว แม่งกว่าจะกิน หรือว่าไม่ถูกจุด ปลามันไม่ได้ใหญ่อะไรนะเว้ยแต่แม่งกินยาก นี่ปลาตัวนี้แล้วเราก็จะไปตัดคอชึบเอาแต่หัวมันเพื่อเอาหัวไปตก alligator gar นะครับ8ขีดได้97 บาท ได้97 เหรียญ อีกตัวหนึ่ง พอจะกินมันก็กินนะเนาะปลานะ พอไม่กินนี่ตกจนเมื่อยตกจนเหยื่อบูด ก็ไม่แดก นี่คือเสน่ห์ของเกม simulator นะครับ มันเหมือนจริงจนน่าหงุดหงิด มาแล้วครับตัวสุดท้าย จะได้ไหมเนี่ย จะได้ตกบอสไหมเนี่ยวันเนี้ย มาแล้ว <coughs> ลีลาเหลือเกินปลาตัวนิดเดียว เสร็จแล้วครับภารกิจ แล้วเราก็จะได้เหยื่อมา เป็นหัวปลาไอตัวเมื่อกี้แหละสับคอแม่ง ปุ๊บ ภารกิจนี้เดี๋ยวก่อน แล้วเราก็มารับภารกิจบอสอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ กดรับภารกิจไป ปุ๊บ เงื่อนไขก็คือให้ใช้เหยื่อที่เขาให้มาเมื่อกี้ นี่เขาบอกด้วย ปุ๊บตัวเบ็ด <coughs> ใหญ่หน่อยนะครับปลาบอสตัวใหญ่นะ เบอร์ 6เบอร์ 4เอาใส่เหยื่ออีกรอบไหนวะ โอเค แล้วปลามันจะจุดตกนะครับจุดตกบอสตรงนี้ ตกบอสตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเวลามาตกกลางคืนนะครับ แฟบ มืดตึ๊บมีหม้อแบตด้วยเป็นไงล่ะ ตกประมาณนี้ หัวปลาฉาด เดี๋ยวมาเราดูบอสกัน เห็นไหมเรืองแสงด้วยเดี๋ยวปิดไฟดูเห็นไหมทุ่นเรืองแสงด้วยยังเจ๋ง ป่ะเห็นป่ะ มันอม มันอม <coughs> มันอมปล่อยอมปล่อยอ่ะ ตายเคี้ยอะไรเนี่ย นี่เนี่ยของแท้ไอ้แม่ย้อย ปิดหน้าลอกให้แน่นขึ้นหน่อยครับ นี่เลยก็ได้เนี่ย อีห่าอมปล่อยอมปล่อยอยู่นั่นน่ะ กว่าจะแดก ยังไม่มาอีก <coughs> ลีลามากบอสบอกนี้กว่าจะกิน เดี๋ยวรอดูตัวมันนะครับ นี่ไงโผล่หัวมันแล้ว โผล่หัวมาแล้วกี่โลนะ ประมาณ10 โลได้มั้ง10 กว่าโล นี่ไงครับ โอ้19 โลเลยอ่ะ คือ monster elder gar นะ เป็น elder นะครับ ดูตัวนะ คือปลามันมีรอยบากด้วยอ่ะ เห็นไหม ประสบการณ์โชคโชนนะดูรอย เหมือนประสบการณ์การต่อสู้เป็นบอสของบ่อนี้อะไรทำนองนี้นะครับ บ่ออื่นก็มีบอสนะ เนี่ยดูร่องรอยมัน เป็น elder gar นะครับ elder gar นะครับ เอาละครับกว่าจะได้คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ